เห็ดเผาะอ่อนๆเพิ่นว่า
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
อู้หรือว่านี่เห็ดเผาะครับพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะอ่อนๆครับพี่น้องหามาเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเห็ดเผาะอ่อนๆครับพี่น้อง
อืม
อื้อหืออื้อหือเศษข้าวเบียร์ครับเป็นยาบักตูมเลย เหนียวตุยตุยมาครับพี่น้องครับแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ครับเห็ดเผาะอ่อนๆเพิ่นว่า
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
อู้หรือว่านี่เห็ดเผาะครับพี่น้อง
โอ
อ้าว้ โอ้พร้อมข้าวเบียร์ครับพี่น้องเหนียวตุยตุยครับสวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาเด้อครับพี่น้องครับยังเอ่ยยังอายสุขุสุขคนครับพอตามมาย่ายครับพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะอ่อนๆครับพี่น้องหามาเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเห็ดเผาะอ่อนๆครับพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องเหมือนเช่นเคยครับมาครับแซ่บๆมันครับเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องครับหาผักเขาผักป่ากินน้ำกันเขียด
ฟัง ฟังเสียงเขียด
มากินข้าวบ่ได้เขียดอีจ้าห่วงรัดบ่นั่นพี่น้องเอ้ยมันคือยามน้ำหน้าสมัยยากีเนาะพี่น้องเนาะค้อนกระตอกค้อนกระตาค้อนกองเขา
ข้างหลังก็เขียวดีเด้พี่น้องแต่ว่าใน
มันถึกแดดมาพี่น้อง
มันแดด
แซ่บๆมันครับยกแรกแห้งมันครับเห็ดเผาะหน่อไม้อ่อนๆครับโอ
ที่เบิ่ง้
ถือกันข้าวเบียร์พี่น้อง
ฮ้อนอยู่เด้ปุ้ย
อันนี้เอาตุยตุยไปแต่ค่ายโพบ่คือ
<laughs>
มาพี่น้องมา
นั่นๆๆจาน
ฮะมาทิดแซ่บๆมันครับ
สดคำใหญ่ๆเลยจ้ะอืม
อื้อหือ
ไปสั่ว
อืมหอมเห็ดเผาะครับหน่อไม้กรอบๆเลือกกินผักขาพร้อมเบ้ยบุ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 ยครับแซ่บมาพี่น้องมา
อืม น้องไม่สดๆจากกล่อง
หืมหน่อไม้ไผ่บานบานเท่าพี่น้องอืมอืม
อืมลูกโดด
อืม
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 หัวต่อหัว
นี่เห็ดเผาะพี่น้องอือหือครับแน่ ตอนทำไม อืม เศษข้าวเบียร์ครับเป็นยาบักตูมเลย เหนียวตุยตุย
ได้มั้ย
อือหือ ปัญญำลูกฟุตบอลพี่น้องเอ้ย น้องหน่วยมันแก่ <laughs> เหนียวตัวอยู่ตึงเลย ตัวได้อ่อนกับปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดดีอย่างเงี้ยพี่น้อง อืม ติดไปน้ำ
อืม
หน้าฝนฟูมันต่ำจาก เรื่อยๆอย่างน้อยพี่น้อง เออผักขามา เมื่อเนี่ยมือถักมือเนี่ยพี่น้องก็คุ้มหัวสว่างไรเรื่อยๆๆๆๆซื้อข้าวเบียร์ อือหือ
เฮ็ดพอหาไว้แต่โดนแล้วจ้ะ แล้วมันเริ่มอ่อนแล้ว
ใส่ตู้ไว้ครับถ้าบ่มีให้เขาออกมากินเสีย
ลวก ครับ
อืมแบบ นี่ยัง นี่ตบๆบางสันเลียใจเจ้าของติ
แซ่บ บ่มีคำเฮ็ด
นั่งให้เจ้าของบ่สู้เลย เมื่อกี้นึงก็คือสูตรแบบ สมัยใหม่แกมโบราณใช่ไหม
โบราณบ่ใส่ข้าวเบียร์
จังว่าสมัยใหม่ โอ้ในน้ำยาหน้าพี่น้องน้ำคำเปื่อยๆอ่ะ
แม่แกงกินบ่ใส่ข้าวเบียร์จ้ะ แซ่บหลายเอาเข้าปากก็สิบ่ทัน
อืม ตอนหน่อไม้ยาวๆครับ อืม เหมือนครับ อืม อื้อหือ
ช่วงนี้หน่อไม้ออก เริ่มออกหลายเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน
ส้ม แม่นส้ม
หน้าทงฝนเราบ่ออก จะไป
เห็นแตต่อ
อ๋อ มันเป็นหยังหรอ เพิ่นก็อยาก
โอเค แม่น
ดีแล้วล่ะ ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง
มีคำบรรยายครับต้องสัมผัสด้วยตนเองเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หัวจุ่มถาด อันนั้นเฮ็ดตอนยาวเลยคุ้มหูบนำ
แซ่บหลาย เอาก็ล่ะเอา
ว่าหยัง
เอาตีฉันสอก
ปานนั้นล่ะ
เป็นแนวกินแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งบ่าวปุ้ยโลดพี่น้อง ไข่ขึ้นจั่งโป่งนี่
ยามใดสิสู้ให้บ่
สู้แนวใด
หัวมัน บ่ได้จ่อยลงจักหน่อย บ่สิจ่อยปานใดก็พอปานใดพอแต่แนวกินแซ่บๆนะพี่น้องเอ้ย
หายากเด้อจังข่อย
บ่แซ่บก็กินบ่ได้เด้อครับ
น้องข่อยเยอะ
เอาอีหลี
เอาน้องเจ้าของบ่ได้ว่าเจ้าเนาะ
มันไผก็สั่งล่ะหันว่าบ่แซ่บก็คือกินบ่ได้ครับ
เบิ่งเจ้านี่ไข่ขึ้นอื้อหลือเรือขึ้นเพิ่นก็สิเชื่ออยู่ดอกว่าข่อยเฮ็ดแนวแซ่บ
ซ้ำ ก็เบิ่งหน้าโลดพี่น้องปานเห็ดเผาะขน กลมลิ่มๆเนาะ
ก็ฝนที่บ่ทันได้ปอกออกอะ เนี่ย
เอา
อันนี้ปอกออกแล้วเกลี้ยงไม่ลอย
ผู้เฒ่าก็มักเลยรสชาติแบบนั้น มันเป็นกำกึ่งสมัยใหม่แกมโบราณพร้อม
อืม
เออตอนนี้มา คักแน่ไปแล้ว
ยานางกับยานางโคก
ค่ะ แม่นมันเลยเขียว
อืมเอาเอามาหั่น ตะโขก
อืม
เอามาปลูกไม่อ่ะ น้ำเห็น
พอเห็น
มันเป็นใบหน่อยๆเรียวๆนะพี่น้องยองกับยองไงเนาะ
อัน
ยองกับยองไงเขียวไว้
ออกสีไว้จ้ะ
มันหอมไหม
อืม ออกสีไว้ซ้ำ ยานั่งโขกยานั่งปลา
อันเฮ็ดหน่อไม้ต้องมียานางเลย
เข้ากันเนาะเป็นยาเย็นเนี่ยเพิ่นว่า
อืม ยานางเป็นยาเย็น เพิ่นให้กินล้างลำไส้จั่งซี้ก็ได้เด้เพิ่นเป็นยาเด้
อืมเอาไปมันเป็นล่างแล้วซ้ำที่หาดเลยเนาะ
มันน่ะ ตายแล้วแหม
อิหยังตาย
เสื้อมันนั่นอยู่นี่
มันบางคนน่ะ
<laughs> ต้องกินสดๆแหมปุ้ยเอออันนี้มันนั่นถึกน้ำร้อนแล้ว
ว่า เอา มันสิบ่เป็นยาจักหน่อยอยู่บ่ถึงน้ำร้อน
<laughs> มันมาหักล้างกันกับอัน หน่อไม้ หน่อไม้มันฤทธิ์ร้อน
โอ้
จำพ่อไปเป็นโรคกระเพาะอย่ากินเด้อพี่น้อง
เอาวางครับ
หมอบ่ให้กินเด้
เอาใหม่
อืม ว่างข่อยเป็นนะ ข่อยไปส่องกล้องตอนนั้นที่หมอบอก หน่อไม้ทุกทุกอย่าง ทั้งสดทั้ง
ดิบ
ดิบ มันมีสารกระตุ้น
ทางใด
เพาะ
เจ้า มันกระตุ้นเอาอื่นว่าสิกินนำจังเนาะ
อืม มันเฮ็ดให้ มันบ่ถือกันกับกระเพาะ ตอนว่างข่อยเป็นตอนนั้น
เฮ็ดพอ
มันนี่โรคกระเพาะคันเรากินข้าวตรงเวลา มันเซาแล้วเราก็อยากกินเนาะพี่น้อง
อืม
ตอนเป็นก็ฟังหมออยู่เดะ
เห็ดเผาะก็เป็นยาคือกัน
เป็นยัง
ยิ่งใช้แกงเป็นยาครับ ใจหิว
มันก็หัวมันแก่ดอกให้แก่แต่กี้ก็บ่ทันได้เอาต้นยางนามาปลูกน่ะ
อืม
แล้วได้ดอกแก่มาข้อยมาถิ่มลง เห็ดละโงก เห็ดไข่มัน ข้อยมาถิ่มแล้วเหงา
อืม เจ้าเขาพี่น้อง
อีกสี่ห้าปีจั่งเก็บ
ไปร้านกันเนาะเราจะพาร้านไปเก็บเห็ดละโงก
สิเอาไว้แท้ มันจบมหกอยู่ นี่ของน้องวันศิลป์
<laughs> มันจินมาจมหอดหม้อหนึ่งสิ มันก็เรียนหม้อหนึ่งอยู่
ว่าบาปลูกเลยเถาะ อืม
ได้ละ
ยังงานทางใด
จะขี่ไข่กับท่านในรอนอยู่
มันทันมีดอก
โอ้ป้าถึงยำจิตแต่ผู้หัน
อืม
อุ้ยแสบครับพี่น้องเลยนี่คือทางฝ่ายเห็นตะขาเทวดาครับนี่คือที่สองครับองค์ได้ถามองค์แรกว่าองค์ที่สองมามาที่มาบ่ได้ครับเป็นอย่างที่ข้าเมียน้อยอยู่กำเพิ่นว่า <laughs> แสบคักแสบคักแสบแน่เพิ่นว่าสิมาเบิ่งกัน กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะอ่อนเพิ่นว่า เอาเห็นองค์แรกสะเกินครับพี่น้องซ้ำองค์ที่สองแม่น้อยเพิ่นอยู่กำเสร็จเพิ่นก็สิมาเบิ่ง มานั่นอยู่ละพี่น้อง
ว่าเพิ่นไปสวนเนาะ
เอามาบ่เล่นบ่หัวเบิ่งหัวจักอยู่ดอก สิจริงจังนะครับชีวิตปานนั้นเนาะ จังพี่น้องว่าแต่เฮากินข้าวแซ่บอยู่ดีไม่แห้งกับพ่อแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับพาพี่พี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนกับพี่น้องเปิดพร้อมได้เห็นน้ำหน้าครับปากแบะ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 คือเก่าแล้วพี่น้องหันเลื่อนผ่านบึ๊บมาเห็นซ้ำมันว่า อ่ะคลิปนี้ครับไว้สำหรับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้า